สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ Channel กันอีกแล้วนะครับ ห่างเหินกันไปนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับช่วงเมนูง่ายใครๆก็ทำได้นะครับป๊าป๊านะคิดถึงฝีมือการทำอาหารของมามี่มากเลยครับ
ก็ทำให้ทานอยู่ทุกวันแหละค่ะเพียงแต่ไม่ได้อัดคลิป
แล้ววันนี้มามี่มีเมนูอะไรมาเสนอเพื่อนครับ
ต้มเลือดหมูค่ะ
ต้มเลือดหมูแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ทำยากไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ยากนะคะ
แล้ววัตถุดิบที่ใช้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเลือดหมูนั่นเองค่ะ
ตามชื่อเลยครับต้มเลือดหมูเนี่ยฮะ
ค่ะ แล้วก็ผักสลัดแล้วก็หมูบดแล้วก็หมูสามชั้นเพราะเราจะทำเป็นหมูกรอบใส่
ของโปรดป๊าป๊าเลยครับหมูกรอบเนี่ยครับ
ใช่แล้วเราจะใช้เครื่องปรุงรสของมีการเชฟค่ะ
นี้ก็พระเอกของเราเลยครับมีค่าเชฟครับ
ค่ะก็จะมีน้ำปลาน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสที่เราใส่น้ำตาลเพราะว่าเราทำให้เด็กๆทานจะได้มีรสชาติหวานนิดนึงค่ะ
เด็กๆรับประทานง่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือสามเกลอนั่นเองค่ะ
สามเกลือเหรอครับคืออะไรล่ะครับหม่ามี
สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีจ้า
อ๋อสามอย่างนี้ถึงเรียกว่าสามเกลอใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
มีอะไรมีครับหม่ามี
ครบแล้วค่ะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ย เอาละครับหม่ามีพร้อมจะทำให้ป๊าป๊าทานหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
แล้วเพื่อนๆนะครับพร้อมจะมารับชมหม่ามีหรือยังครับถ้าพร้อมนะครับเชิญตามมารับชมพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นกระบวนการทำต้มเลือดหมูนะครับวันนี้พร้อมยังครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ
ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาหมูสามชั้น มาหมัก ในผงปรุงรสใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะคะ แล้วก็สามเกลอนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยพอเขาเข้ากันดีนะคะเราก็จะเอาไปทอดในหม้ออบลมร้อนค่ะเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ
เพียงเท่านี้ใช่ไหมครับผมมีครับ
ใช่
งั้นเราไปทอดในหม้ออบลมร้อนกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะเราก็เอาหมูสามชั้นนะคะไปทอดในหม้ออบลมร้อนแล้วใช้เวลา 20 นาทีระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็มาหมักหมูบดกันนะคะ นี่นะคะก็ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ ก็ ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนิดหน่อย ก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ก็น้ำปลา
นี่แค่เชฟครับแบบนี้
ค่ะ นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสเข้าไปด้วยโอเค
ครับ
แล้วก็คนให้เข้ากันและที่ขาดไม่ได้ก็คือสามเกลอ
นี่ทุกขั้นตอนใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่ถ้าไม่ได้ทำอาหารไทยอ่ะถ้าใส่พวกนี้มันจะอร่อยมากเลย ต้มจืดอย่างนี้นะคะ ถ้าของจืดๆอ่ะ เราก็จะเพิ่มรสชาติด้วยสามเกลอเข้าไปมันก็จะอร่อย นี่ค่ะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ5นาที ทีนี้ในระหว่างที่หมัก5นาทีกว่าน้ำจะเดือดนะเราก็เปิดน้ำ ไฟเข้าแล้ว นะคะ
นอน่ารักมากเลยครับแบบนี้ครับ
หม้อมินิมอลค่ะใครสนใจเดี๋ยวจะวางลิงก์ให้ หวางนี้นะคะแล้วก็สามเกลอที่เราได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการนะคะเวลาที่เราทำอาหารอ่ะบางคนจะรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วจะใส่เครื่องปรุงใช่ไหมคะแต่ถ้าใครติดตามคลิปของครูนะคะก็คือน้ำจะไม่เดือดมากพอร้อนนะคะแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงเข้าไปเครื่องปรุงต่างๆก็จะเข้ากับ น้ำได้ดีค่ะรสชาติก็จะแตกต่างกันไม่เชื่อลองทำนะคะแล้วพอเวลาน้ำเดือดจะจัดเราถึงจะใส่เนื้อสัตว์เข้าไปเนื้อสัตว์ก็จะไม่เหม็นคาวแบบนี้ค่ะแม่ ค่ะน้ำก็ร้อนแล้วนะคะแต่ยังไม่เดือดแค่นั้นเอง
เอาแค่ร้อนใช่ไหมครับ
ใช่เราก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงเหมือนเดิม ใส่ในปริมาณที่นิดหน่อยก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยชิมเอาใหม่ได้ เพราะถ้าเราใส่เยอะไปเดี๋ยวมันจะ รสชาติแก้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าของเราอ่ะเราไม่ได้ตวงเป๊ะเป๊ะเป๊ะไงคะ
นี่ก็ทำเผื่อแก้ครับ
ค่ะแล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะป๊า
น้ำปลามีแค่เชฟครับ
ใช่ปกติถ้าใครติดตามอ่ะจะรู้ว่าถ้าเกิดคนอื่นเขาจะไม่ใส่น้ำมันหอยในต้มใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของบ้านครูจะใส่เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะมีสีทองทองนิดนึงค่ะ แล้วกลิ่นของเขาก็จะหอม นี่เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแล้วพอให้เขาเดือดนิดนึงแล้วก็ค่อยใส่สามเกลอเข้าไปแล้วก็ ค่อยใส่ต้มเลือดหมู ค่อยใส่เลือดหมู นี่เห็นไหมคะ
อืมจะสีออกแบบ เข้มๆแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่มันจะอร่อย อ่ะก็พอดีค่ะประมาณ5นาทีน้ำเดือดและประมาณ5นาทีหมูก็จะได้ มาดูกันค่ะ ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาใส่ เกลือเข้าไป ที่ตัวน้ำซุป นี่ค่ะ คนเข้ากัน ก็จะหอม เราก็ใส่เลือดหมูเลยค่ะเพราะเลือดหมูจะสุกยากกว่าหมูบดนะคะหั่นเลือดหมู
ของหน้าที่อาป้าใช่ไหมครับ โอเคครับเอาเป็นรูปแบบไหนครับ
ตามถนัดเลยค่ะไม่ต้องเล็กมากนะคะ
ได้ครับ
จะได้ไม่แตก แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เป็นหน้าที่ที่ยากมากนะครับแบบนี้
อยากทานก็ต้องช่วยกัน
อยากทานครับ
เรื่องธรรมชาติ
ไม่ต้องเล็กมากใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
ค่ะเพราะว่าถ้าเล็กมากแล้วเดี๋ยวเขาแตกแล้วเขาก็จะเป็นชิ้นเล็กๆใหญ่ๆเลยก็ได้ ถ้าตามร้านค้าเขาจะหั่นใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะเพราะว่าเขาขายใน คนจำนวนมากไงถ้าเขาหั่นเล็กแล้วเขาแตกเขาไม่สวย
อืม
เราทานเองก็จะดีค่ะ
โอเคครับแบบนี้
ค่ะ เราก็จะใส่เลือดหมูก่อนนะคะเพราะเลือดหมูเนี่ยเขาจะสุกยากกว่า
นี่ครับแบบนี้เอาที่คีบไหมครับ
ช่วยกันปาคีบด้วย
ได้เลยครับ
เพราะมันจะแตก
โอ้ ความผิดต่อปลาใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ป๊าป๊ากลัวทำแตกนะแบบนี้
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าอย่าหั่นเล็กมาก
โอ้โห
เลือดหมูอ่ะเขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เหมือนเลือดไก่เขาจะจับตัวกันเป็นก้อนแต่พอมันไม่แน่นเหมือนเลือดไก่ค่ะบางร้านบางทีเขาจะแอบลักใส่เลือดไก่ให้เรา บางทีเราดูไม่ออก
โอ้
แต่ไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> แค่บอกเทคนิคให้ฟัง เห็นไหมคะเขาเลือดหมูอ่ะเขาจะไม่ค่อยจับตัวกันเป็นก้อนเหมือนเลือดไก่
จะไม่แข็งเท่าเลือดไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ แค่นี้
โอ้ครับ
แล้วก็ ผักใส่ตอนสุดท้าย เนี่ยค่ะก็อย่าคนแรงนะคะ ป้องกันการเหม็นคาวอย่างนึง เราจะไม่ปิดฝาแน่ๆเพราะถ้าปิดฝาปุ๊บไอตัวฟองอากาศ
อืม
ของเลือดหมูเนี่ยมันจะออกมาเยอะมากแล้วจะทำให้น้ำดำ
อืมเป็นเทคนิคใช่ไหมครับ
นะเฉพาะต้มเลือดหมูแต่ต้มอย่างอื่นต้องปิดฝาเพื่อให้เนื้อสัตว์มันสุกไง
อืม
นี่แล้วพอเลือดหมูสุกแล้วเห็นไหมคะ
ครับ
ได้ที่แล้ว ไม่นานค่ะประมาณ5 นาที10 นาที ไม่ถึงอันนี้ ตัดเลี่ยงอะไรบ้าง
เออ
ขอตัดแล้ว
มันเป็นศิลปะครับแบบนี้ครับ
แต่มันไม่ค่ะ
จะไม่ต้องเท่ากันทุกอันครับมันตีฟอร์ม
นี่นะเสร็จแล้ว ค่ะ แล้วเราก็ ก็ไปเลย
อืม
ทีเนี้ยเราถึงจะปิดฝา เจ้าตัวเลือดหมูอ่ะ เขาก็จะไม่ดำน้ำมันจะไม่ดำมาก
ป๊าป๊ารอทำหน้าที่ถนัดดีกว่าครับ คือการชิม
นะ ใส่ เยอะๆแล้วแต่เราชอบ ไม่รู้เห็นมันจะเยอะไปแค่นี้ก่อนนะคะ มันจะเต็ม หมูบดมันอร่อยมาก
อืมหอมขึ้นมาเลยครับแบบนี้นี่คือหอมกลิ่นสามเกลอใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อาหารไทยอะถ้าเป็นต้มจืดอะใส่สามเกลือเยอะๆจะช่วยดับกลิ่นคาวทุกอย่าง
อืม
อนุญาตนะคะ แค่นี้
โอ้ เดี๋ยวแล้วครับฟ้าอุ่นฟ้าขึ้นมา
อ่ะเดี๋ยวให้เขาเดือดสักประมาณ5-10 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
มาชมพร้อมกันครับ
โอ้ได้แล้วค่ะ
อืมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับแบบนี้ครับ
ขออนุญาตเบาไฟนะคะถ้าเขาเดือดเราก็เบาไฟเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเลือดหมูจะแตก
โอ้โหนี่คือกลิ่นสามเกลอใช่ไหมครับแบบนี้
ใช่แล้วก็ช้อนไอ้ตรงนี้ออกก็คือเลือดเวลาเลือดเขาถูกน้ำก็จะดำๆนิดนึง
โอ้ที่เป็นฟองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพื่อให้น้ำซุปเราสวยงามแค่นั้นเองค่ะไม่ได้มีผลอะไร
โอ้
น้ำซุปเราก็ได้สีสวย แต่บ้านครูไม่เน้นสีใสนะคะเน้นสีขุ่นเพราะว่า
โหเข้มครับ
เราใส่น้ำมันหอยเข้าไปไง บางคนเรียกซอสหอยที่บ้านเรียกน้ำมันหอย เนี่ยแค่นี้เองอ่ะป๊าป๊าจัดการเด็ดหั่นผักใส่ค่ะ
ทานผักไทยนะครับ ขนาดประมาณเท่าไหร่ครับ
กะเลยค่ะ อย่าเล็กมากเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขาเล็กไปแล้วมันจะหด มันจะเล็ก บ้านเราจะ ใส่แล้วก็ปิดฝาค่ะถ้าใครติดตามคลิปเรา
ครับ อืม
หอมน่าทานมาก
โอเคครับแบบนี้ครับอ่ะน่าจะโอเคแล้วครับ
โอ้ย
โอเคครับ อ่ะ
มันไม่ขาดแล้วหรอปะ
ขอโทษครับ ขออภัยครับ เกรงครับจริงๆกรรไกรเขาดีมากนะแต่เกรงครับ
บางบ้านเขาก็จะใส่ ผักอะไรนะผักกาดหอมแล้วแต่ ที่ถูกต้องของสูตรต้มเลือดหมูก็คือตำลึงแต่ยุคสมัยนี้มันหายาก แล้วก็ปิดฝาไว้ให้ผักเขาสลดเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวครูจะไปนำหมูกรอบที่เอาไปทอดในหม้ออบลมร้อนไว้แล้วก็จะมาจัดจานให้ดูนะคะ ได้แล้วค่ะหมูกรอบน่าทานมากเลย
โอ้โหดูสิครับน่ารับประทานมากเลยครับแบบนี้
ค่ะเราก็เจียวกระเทียมใส่เข้าไปด้วยแล้วก็น้ำของกระเทียมเนี่ยจะหอมแล้วเวลาเราตักมาแล้วก็มาราด น่าทานมาก
เมื่อกี้หอมว่ามีกลิ่นสามเกลอด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่แล้วก็กระเทียมเจียวโรยหน้าอีก
มีได้ทุกเมนูจริงๆนะครับสามเกลอเนี่ย
อร่อยมากเปิดตู้
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับแบบนี้ครับ
เกลือ
โอ้
ร่ม
โห
หรืออุปกรณ์
มือไม้สั่นเลยนะ
หิว จะตักเลือดก่อนเพื่อความสวยงาม
อ๋อ
ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมถ้าเลือดมันก้อนเล็กเขาจะแตกเราก็ต้องตัดในปริมาณตัดในปริมาณที่ไม่เล็กมากใหญ่มาก
อืม
เลือดหมูเขาจะข้อเสียก็คือเขาจะไม่ค่อยเกาะตัวเป็นก้อน
ไม่เหมือนรสไก่ใช่ไหมครับ
แต่เลือดไก่มันจะแน่นหนึบ ยิ่งเคี่ยวนานต้มนานนี่หนึบเลยค่ะ
อืม
นี่ก็หมู นะคะ ร้อน
อืม
น่าทานแล้วเด็กก็ชอบ
อื้อหือกลิ่นสามเกลอหอมขึ้นมาเลยครับตอนนี้ครับ
เดี๋ยวนะขออนุญาตทำแบบนี้
อืม
แล้วเราก็ราดด้วยหมูกรอบ ว้า
อืม
วของอร่อยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอ้โหดูน่ารับประทานมากเลยครับแบบนี้ครับ
หมูชอบ
อือหือ โอ้โห
นี่เป็นไงบ้างเอาชิมเลย
โอ้โหนี่หน้าที่หลักของป้านะครับหน้าที่ที่แบบเหมาะที่สุดแล้วครับเนี่ย
บางบ้านเขาจะใส่พริกไทยเสริมแต่ของเราพริกไทยพอดีไปแล้วเราเดี๋ยวเด็กจะเผ็ด
อืม โอ้โห หอมมากครับนี่โอ้โหฝ้าขึ้นแว่นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวขอทิชชู่โดเรมอนหน่อยครับ
ค่ะ เราใส่พริกไทยในสามเกลือไปแล้ว
อืมครับครับ
ใส่อีกเดี๋ยวเด็กๆทาน
อืมขอชิมน้ำซุปก่อนนะครับ อืมหอมหอมมากครับวันนี้
ใช่หอมสามเกลือ
อือหือ โหอร่อยเหลือเชื่อครับ
ค่ะ
อือหือเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมใกล้ๆก่อนครับเมื่อกี้ไม่ได้ชมขอโทษทีครับ นี่ครับเพื่อนๆครับต้มเลือดหมูฝีมือหม่ามีครับโอ้โหโรยด้วยหมูกรอบน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ป๊าชิมแล้วนะครับรสชาติกลมกล่อมมากเลยครับหอมเครื่องเทศของสามเกลอใช่ไหมหม่ามีครับ
ใช่
อือหือหอมดีครับ
ถ้าแม่ๆคนไหนสนใจนะคะเดี๋ยวครูจะลงคลิปไว้ให้ทัก inbox มาหาครูได้นะคะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของอะไรใช้อะไรแบบนี้ค่ะเทคนิค ไม่ห่วงกันเลยค่ะ
อยู่ที่เลือดหมูใช่ไหมครับ
ใช่
ต้มเลือดหมู อื้อหือไม่มีกลิ่นคาวนะวันนี้
ค่ะเพราะว่าเราต้มเลือดให้สุกก่อน
อืมอร่อยน้ำตาไหล
ค่ะ
อื้อหือลองกินหมูกรอบมั้งครับ นี่หมูกรอบในหม้ออบลมร้อนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะไม่ต้องมานั่งทอดให้กระเด็น <laughs> สมัยก่อนเนี่ยกระเด็นโอ้โห
อื้อหือ
กว่าจะได้หมูกรอบ
อร่อยมากครับเพื่อนๆครับอื้อหือขอโทษขอเคี้ยวก่อนนะครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับแบบนี้ครับกลมกล่อมแบบโอ้โหนี่ทำขายได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ ใช่ อันนี้ก็คือได้ผลิตภัณฑ์ของเมกาเชฟทุกอย่างของเมกาเชฟเขาจะกลมกล่อมเห็นไหมคุณครูไม่ได้ชิมเลยนะกะไปเลยนะเนี่ยเพราะว่าอะไรคะ น้ำมันหอยน้ำปลาซอสของเขาอ่ะจะไม่โดดถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะเข้มปีอะไรอย่างเงี้ยนะป๊าเนาะ
ครับ
เพราะของเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้มานานแม่ก็ดูคลิปครูมานานก็จะรู้พอดีเลยค่ะ
กลมกล่อมมากๆเลยครับเนี่ย
ก็ฝากติดตามคุณครูด้วยนะคะ ช่วงนี้ครูก็ห่างหายไปนานเพราะโรงเรียนเพิ่งเปิด อย่างที่ว่าเนาะเราดูแลเด็กเล็กโรงเรียนเปิดใหม่ๆก็จะมีน้องก็จะงอแงบ้างก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะคะ แต่จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ทุกอาทิตย์ก็จะเจอกันเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ใช่ครับแบบนี้ครับเราห่างหายไปนานครับเนื่องจากช่วงเปิดเทอมนี่แหละครับแบบนี้ครับ
<laughs> ฝึกหนักค่ะ
แต่ต่อไปครับจะเจอพวกเราทุกอาทิตย์เหมือนเดิมครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะพากินพาเที่ยวสถานที่ต่างๆ ที่เหมาะกับครอบครัวของเราก็อย่างที่บอกนะคะ เน้นไปกันทั้งครอบครัว ถ้าเกิดว่าแม่ๆติดตามมารู้สึกว่าจะ6 ปีแล้วนะคะแม่ๆ
นานเหมือนกันนะ
<laughs> จนที่มีตังโตแล้วค่ะนั่นแหละค่ะแม่ๆก็จะพอทราบคลิปเราก็คือเน้นไปกันทั้งครอบครัวนั่นเองค่ะ
แล้วก็กิจกรรมครอบครัวเป็นหลักเลยครับ
ค่ะงั้นก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแบบนี้ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ติชมกันได้ค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่า ใครสนใจผลิตภัณฑ์ไหนก็ทัก inbox มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ